สวัสดีตอนแลงๆคือเก่าจ้าพี่น้อง ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงคือเก่าจ้ามื้อนี้ยายเอ๋กำลังเสียนเฮ็ดต้มปลานิลจ้าพี่น้อง ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นบักขามเปียกจ้า ใส่พริกกับรากผักชีตำจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวยายใส่ปลาลงไปจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นหอมหัวใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเพราะว่ายายเอ๋ก็มักกินเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูจ้ายายเอ๋หาเห็ดอันเฟี้ยงบ่ได้ไหมพี่น้อง เลยใส่เห็ดหูหนูเอาจ้ะ กับมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปยายเอ๋มากินมะเขือเทศเปื่อยๆพี่น้อง ยายเอ๋ขอปรุงก่อนจ้ะ อันนี้สิเป็นเกลือจ้ะพี่น้อง ใส่รสดีลงไปน้ำจักน้อยจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะพี่น้อง คนไม่ได้เลย ปลาสิแตก จ้าพี่น้องต้มปลายายเอ๋กะสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้วรสชาติโอเคแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายเอ๋สิมาใส่ผัก ผักหอมกับผักชีจ้ะ ต้มปลาของยายเอ๋ก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง พร้อมกินข้าวแลงแล้วอันนี้เป็นตำแจ่วส้มๆจ้ะพี่น้องกินกับต้มปลานิลจ้าพี่น้องเนี่ยยังกินแลงเนาะจ้ามากินข้าวกับยายเอ๋เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า